อ่าวันนี้พามาดูเซเว่น ที่อำเภอนาตาล ข้างๆตรงนี้เป็นเซเว่น ข้างๆเซเว่นก็จะเป็นทุ่งนา เนี่ยทางไปไร่ไปนา ทางไปนาติดกับเซเว่น อันนี้อยู่ที่อำเภอนาตาล ข้างๆเซเว่นก็เป็นร้านขายของ ติดถนน เส้นจะไป สะพาน ไทยลาวแห่งใหม่ ที่มีโครงการกำลังจะสร้าง อันนี้ก็เป็นเสาโทรศัพท์สื่อสาร ก็เป็นทางไปทุ่งนา อีกข้างๆก็จะเป็นเซเว่น ทุ่งนาติดเซเว่น เป็นเซเว่นติดทุ่งนา